สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับนำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมหลายๆครับที่ได้ติดตามรับเบิ่งรับชม เป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับประวัติบัตรตำนานเมืองไว้ใน YouTube คลิปนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้องไปนำฮอยภูไท เกี่ยวกับความเป็นมาของเพิ่น ตั้งแต่ยุคสมัย อาณาจักรอ้ายลาวพุนละครับ ตามพงศาวดารชาติภูไท หรือว่าภูไท ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นเผ่ากำเนิด มาตั้งแต่ในยุคอดีต เรื่องราวความเป็นมาของเรื่องนี้เป็นจังใดนั่นมาครับพี่น้องเฮามาไปย้อนรอยประวัติบ้านตำนานเมือง ของชาวภูไท กับอาณาจักรอ้ายลาวนำกันครับ นักปราชญ์และก็นักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์ ได้ลงความเห็นว่าในพิภพโลกมนุษย์นี้ เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานนับแสนปีแล้วครับ และก็คาดคะเนว่าดินแดนอันเป็นที่กำเนิดเกิดขึ้นของเรามนุษย์ดั้งเดิมนั้น อยู่แถบถิ่นใจกลางชมพูทวีป แถวภูเขาอันไต ซึ่งเป็นดินแดนภาคใต้ของ มองโกลในยุคปัจจุบัน มนุษย์ที่เกิดขึ้นมาในใจกลางชมพูทวีปก็มีหลายชนชาติ ชนชาติใหญ่ๆที่ได้ตั้งหลักฐานและก็หากินอยู่ในแถบถิ่น เพิ่นว่ามีอยู่4ชนชาตินำกัน คือชนชาติจีนอาศัยอยู่ในดินแดนรอบๆทะเลสาบแคสเปียนทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ กลุ่มชนชาติจีนนี่เพิ่นก็หากินด้วยการเลี้ยงสัตว์ว่าซั่น ชนชาติที่สองคือชนชาติตาด ชนชาตินี้ก็สิอาศัยอยู่ตามดินแดนเลียบทะเลทราย มีม้าเป็นพาหนะ เพิ่นว่าหากินด้วยการปล้นว่าซั่น ชนชาติที่สามคือชนชาติชนงยู ชนชาตินี้ก็สิอาศัยอยู่ดินแดนแถบ แถวประเทศกะเวหรือว่าเกาหลี ตลอดจนถึงมองโกล ชนชาตินี้เพิ่นก็สิหากินด้วยการปล้นคือกันว่าซั่น ชนชาติที่ห้าคือชนชาติอ้ายลาว ชนชาตินี้เพิ่นก็สิอาศัยอยู่ในแถบถิ่นดินแดนระหว่างแม่น้ำห้วงหูกับแม่น้ำยั่งจี้หรือว่าแม่น้ำแย่งซี่เกียงที่เฮาคุ้นหูคุ้นชินนั่นแหละครับ กลุ่มชนนี้ เพิ่นก็สิหากินด้วยการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดกสิกรรมเลี้ยงชีพเป็นหลัก ชนชาติผู้ไทยหรือว่าผู้ไทยก็เป็นอีกชนชาติหนึ่งที่ได้ตั้งหลักปักฐานสร้างบ้านเรือนปะปนอยู่อาศัยกับกลุ่มคนชนชาติต่างๆในอดีตคือจีน ลาว พวน ญ้อ และก็ผู้ไทย มีนิสัยส่วนตัวรักความสงบอยู่กันอย่างสันติ มีความฮักความหวงแหนในเผ่าพันธุ์ มีขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรม ตลอดจนการแต่งกายและก็ด้านดนตรี มีความเชื่อและก็ภาษาเว้าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน ดังนั้นจึงมีการหลอมรวมขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน แล้วได้ร่วมกลุ่มเอิ้นตนเองเป็นกลุ่มชนชาติอ้ายลาวในยุคอดีต ปัจจุบันนี้คนชนชาติภูไทยหรือว่าผู้ไทย ก็มีอาศัยตั้งบ้านเฮือนอยู่ในแถบชินประเทศจีน ลาว พม่า เวียดนาม และก็ไทยเป็นจำนวนมากครับ และก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรม ความเชื่อการนับถือผีและก็เคารพวิญญาณบรรพบุรุษการเว้าการจาไว้อย่างเช่นเคยในอดีต ส่วนกำเนิดคำว่าผู้ไทยหรือว่าผู้ไทยหรือคนไตทั้งสามคำนี้ เป็นคำที่มีความหมายเดียวกัน เป็นคำที่ใส่เอิ่นคนชนชาติเดียวกัน ในหนังสือนิทานขุนบรมราชาธิราชได้กล่าวไว้ว่าคนชาติผู้ไทยนี่เกิดมาจากน้ำเต้าใหญ่สองหน่วย และก็ยังมีนักปราชญ์หลายท่านได้ให้ความเห็นไว้ว่า คำว่า ผู้ไทยหรือผู้ไทย หรือคนไตเป็นคำที่มีความหมายเดียวกันกับคำว่าเทียน แถน ไทย ซึ่งหมายถึงฟ้าหรือว่าดวงดาว คนชาตินี้จังรักความอิสระชอบอาศัยอยู่ในที่สูงคือภูเขาและก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่ากลุ่มชนชาติใดๆ ชนชาติผู้ไทยหรือผู้ไทยได้ตั้งหลักฐานบ้านเฮือนอยู่ในดินแดนอ้ายลาวร่วมกับกลุ่มชนชาติต่างๆอยู่ในแถบถิ่นประเทศจีนหรือมณฑลเสฉวนทุกมื้อนี้ซึ่งก็มีเมืองใหญ่ อยู่นำกัน3เมืองในยุคนั้นสมัยนั้นคือเมืองลุงหรือนครลุงอยู่ตอนต้นของแม่น้ำห้วงหูทางด้านเหนือและก็เมืองปาหรือนครปาอยู่ตอนใต้แม่น้ำห้วงหูเหนือเมืองเสฉวนซึ่งเป็นเมืองใหญ่และก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากในอดีต เมืองที่3ก็คือเมืองเงี่ยวหรือนครเงี่ยวอยู่ทางใต้ของเมืองลุงและก็เมืองปา ในพงศาวดารจีนเพิ่นได้บันทึกไว้ว่าเมื่อประมาณก่อนคริสตศักราช 843 พวกชนชาติตากได้เข้ามารบชนชาติจีนแล้วลวงเลยเข้ามารบกับพวกชนชาติอ้ายลาวอยู่ที่เมืองลุง ชนชาติอ้ายลาวที่รักสันติ ฮักความสงบจึงได้พากันอพยพหนีลงมาอยู่ที่เมืองปา ต่อมาอีกประมาณ70ปีพวกจีนมีกำลังมากขึ้นจึงยกทัพมารบนครปาและก็นครเงี้ยว ชนชาติอ้ายลาวจึงได้อพยพลงมาอยู่ทางใต้ของเมืองเสฉวนตลอดจนลงมาฮอดพี่ละครับเมืองกุยจิวกวงตุ้งกวงไสและก็เมืองยูนานเป็นจำนวนมากเวลานั้นยุคสมัยนั้นพวกจีนเอิ้นอ้ายลาวว่าไต แต่ชนชาติอ้ายลาวก็ยังคงรักษาเอกราชเมืองปาและก็เมืองเงี้ยวไว้ได้ อันนี้คือข้อมูลที่พงศาวดารจีนเพิ่นได้บันทึกไว้ ในช่วงก่อนคริสตศักราชที่843ในปีพ.ศ. 205 ก่อนคริสตศักราช338พวกอ้ายลาวที่นครปาถูกจีนลุกลานสู้บ่ได้จังได้ถอยลงมาร่วมกับพวกที่มาก่อนที่นครเงี้ยว และก็ในปีพ.ศ. 297 ก่อนคริสตศักราช246พระเจ้าแผ่นดินจีนซึ่งมีนามว่าฉินซี่ฮ่องเต้ ซึ่งเป็นผู้สร้างกำแพงเมืองจีนยาวถึง 1,000 ลี้ ได้ยกทัพมาตีนครเงี้ยวของอ้ายลาว หลายเทื่อหลายครั้งแต่ก็บ่สำเร็จ และก็ได้รบติดพันกันมาจนถึงปีพ.ศ. 328 ก่อนคริสตศักราช 215 นครเงี้ยวจังได้เสียเมืองให้แก่จีน พวกอ้ายลาวจึงได้อพยพลงมาทางใต้ และก็ได้ร่วมกันตั้งเมืองหลวงขึ้นใหม่ชื่อนครเพง่าย มีขุนเมา หรือขุนเมืองเป็นกษัตริย์ พระเจ้าแผ่นดินจีนนามว่าบูตี้ฮ่องเต้ได้แต่งทูตไปศึกษาพระพุทธศาสนาในประเทศอินเดียทูตจีนขณะนั้นสิเดินทางผ่านนครเพง่ายแต่ว่าเจ้าขุนเมาบ่ยอมให้ผ่านพระเจ้าวูตี้ฮ่องเต้บ่พอใจเป็นอันมากจึงได้ยกทัพมาตีนครเพง่ายอยู่หลายปี สุดท้ายนครเพง่ายก็ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของจีนในปีพ.ศ. 456 พอปีพ.ศ. 552 ประเทศจีนเกิดการวุ่นวาย ขุนวังเมืองกษัตริย์ผู้สืบสกุลเมืองนครเพง่ายเห็นเป็นโอกาสดี ก็จังประกาศอิสรภาพบ่ยอมเป็นเมืองขึ้นของจีน และก็ได้ครองเมืองเป็นเอกราชต่อมา พอถึงปีพ.ศ. 593 จีนก็ได้เข้ารุกรานแล้วก็ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของจีนอีกเทื่อหนึ่ง ระหว่างนี้พวกอ้ายลาวก็ได้แบ่งออกเป็นสองพวกสองกลุ่ม คือพวกที่หนึ่งอยู่ที่นครเพง่ายเอิ่นตนเองว่าพวกอ้ายลาว พวกที่สองได้อพยพหนีลงมาทางใต้เรื่อยๆเอิ่นตนเองว่าพวกง่ายลาว ในช่วงปีพ.ศ. 600เศษๆ พระเจ้ามิ่งตี้ฮ่องเต้พระเจ้าแผ่นดินจีนก็ได้นำเอาพระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ประเทศจีน ในสมัยนั้นพระเจ้าแผ่นดินของอ้ายลาวคือขุนหลวงหลี่เมาอยู่นครง่ายลาวก็ได้เข้านับถือพระพุทธศาสนาในปีพ.ศ. 612 แต่เป็นฝ่ายลัทธิมหายาน พอถึงปีพ.ศ. 621 ขุนไล่ลาดราชโอรสได้ขึ้นครองเมืองแทนเวลานั้นพวกจีนถือว่านครง่ายลาวเป็นเมืองขึ้นของจีน จึงได้ส่งขุนนางมากำกับดูแล ขุนไล่ลาดบ่ยอมพวกจีนจึงยกทัพมาตีนครง่ายลาว พวกอ้ายลาวก็จึงตกเป็นเมืองขึ้นของจีนและก็จีนก็ได้บังคับพวกอ้ายลาวให้เสียสวยโดยชายหนุ่มเสียสวยเป็นเสือสองโตกับเกลือห่อหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาพวกอ้ายลาวก็จังพากันอพยพหนีลงมาทางใต้เรื่อยๆและก็ได้มาตั้งหลักฐานบ้านเฮือนอยู่รอบๆหนองแสหรือว่าหนองกระแสแสนยากปัจจุบันจีนเอิ้นตาลีฟู่อยู่ในเขตแขวงมณฑลยูนานของจีนซุมื้อนี้ พอดีในช่วงนั้นพวกจีนก็ได้เกิดความแตกแยกออกเป็นสามพวกหรือว่าสามก๊กคือโจโฉพวกหนึ่ง เหล่าปี้พวกหนึ่งสุนกวนพวกหนึ่ง ในช่วงนี้พวกอ้ายลาวก็จึงได้ถือโอกาสตั้งโตแล้วก็สร้างเมืองขึ้นมาใหม่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ได้รวบรวมขึ้นเป็นหกเมืองคือเมืองสุยหรือเมืองม่งชุย เมืองที่สองคือเมืองเอยเช หรือเมืองเอยเซ เมืองที่สามคือเมืองลานกุงหรือเมืองลานกง เมืองที่สี่คือเมืองทงซาง หรือเมืองเพ่งเซียง เมืองที่ห้าคือเมืองเชียงลานหรือเมืองชี่ลาน เมืองที่หก คือเมืองหนองแส หรือเมืองมงเส เมืองหนองแสเป็นเมืองใหญ่และก็เป็นเมืองหลวงของประเทศ จังเอิ่นเป็นนามของประเทศในเวลานั้นว่าอาณาจักรหนองแสหรือนานเจ้า พวกอ้ายลาวได้ตั้งโตเป็นเอกราชปกครองบ้านปกครองเมืองจนเจริญรุ่งเรืองต่อมากว่า100 ปีพอถึงปีพ.ศ. 768 หรือคริสตศักราช225 ขงเบ้งแม่ทัพคนสำคัญของเหล่าปีก็ได้ยกทัพมาตีอาณาจักรหนองแสหรือนานเจ้าอยู่หลายปีสุดท้ายพวกอ้ายลาวต้องยอมเป็นเมืองขึ้นของจีนอีกเทื่อหนึ่ง พวกอ้ายลาวถูกพวกจีนเบียดเบียนกดขี่ข่มเหงอยู่เสมอ พวกอ้ายลาวบางส่วนจึงอพยพหนีลงมาทางใต้เรื่อยๆอีกพอถึงพ.ศ. 983 หรือคริสตศักราชที่395 พวกอ้ายลาวทั้ง6เมืองเดิม ก็ได้ตั้งโตเป็นอิสระอีกเทื่อหนึ่ง และก็ได้ปกครองกันเองต่อมาจนถึงพ.ศ. 1192 หรือคริสตศักราช649 กษัตริย์เมืองหนองแสองค์นี้พระนามว่าสีหนวะหรือสีนุโล จีนเอิ้น ชิวโนลอ ตั้งแต่นั้นมาอาณาจักรหนองแสหรือว่านานเจ้าจึงกลับมามีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่และก็ได้ขยายอาณาเขตกว้างมากยิ่งขึ้น พระเจ้าแผ่นดินนครหนองแส จึงได้ส่งราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าแผ่นดินจีนที่มีพระนามว่าเกาจงฮ่องเต้ เกาจงฮ่องเต้กะทรงต้อนรับเป็นอย่างดี ต่อมาพอถึงพ.ศ. 1228 คริสตศักราชที่685 พระเจ้าโลเชง ราชโอรสเมืองหนองแส ก็ได้ขึ้นเสวยราชย์ พระองค์ก็ได้เจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศจีนต่อมาเรื่อย คือในปีพ.ศ. 1233 หรือในคริสตศักราช690 พระองค์ได้เสด็จไปประเทศจีนในงานราชาภิเษกของพระนางบูเชกเทียน หลังพระเจ้าโลเซ็งได้สิ้นพระชนม์ลงก็ได้มีกษัตริย์ปกครองหนองแสต่อมาอีก3พระองค์จนมาถึงสมัยของพระเจ้าพิลอโกหรือขุนบรมราชาธิราชเป็นกษัตริย์อาณาจักรหนองแสหรือนานเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นผู้กล้าหาญ มีความชำนาญในการสงครามอย่างยอดเยี่ยม ขุนบรมราชาธิราชได้ทรงแผ่ขยายอาณาจักรหนองแสหรือนานเจ้ากว้างขวางขึ้นมาอีก พระองค์ได้เสวยราชสมบัตินครหนองแสในช่วงปี 1272 คริสตศักราช 729 เมื่อพระชนได้32 ปีก็ได้ทรงราชทูต ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าแผ่นดินจีนในช่วงรัชสมัยของหวนจงเพ่งฮ่องเต้ หวนจงเพ่งฮ่องเต้ก็ทรงให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ขุนบรมราชาธิราชพระเจ้าแผ่นดินหนองแสหรือว่าที่จีนเอิ้นน่านเจ้าอ๋องก็ได้ประทับอยู่ที่เมืองหนองแสพระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าประเทศจีนมีกำลังเข้มแข็งและก็เคยยกกองทัพมาตีเมืองหนองแสอยู่หลายเทื่อหลายครั้งในยุคอดีต ถึงแม้พระองค์สิได้มาเจริญสัมพันธไมตรีไว้แล้วก็ยังบ่มีความเชื่อใจหรือมั่นใจได้ว่าจีนสิบ่มาลุกลาน ดังนั้นในช่วงปีพ.ศ. 1227 หรือในช่วงคริสตศักราช731พระองค์จึงได้ลงมาสร้างเมืองใหม่ที่ทงหน้าน้อยอ้อยหนู และก็ตั้งเมืองขึ้นใหม่ว่าเมืองแถนหรือเมืองกาหลง จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงประทับอยู่ที่เมืองแถนหรือเมืองกาหลงหม่องนี้เป็นเวลาถึง8ปีในระหว่างที่ประทับนั้นพระองค์ก็ได้ยกทัพไปตีเอาเมืองของประเทศจีน ซึ่งอยู่ในเขตแดนของทิเบตได้หลายเมือง จากนั้นพระองค์ก็ได้สร้างเมืองใหม่ขึ้นในดินแดนที่ตีเมืองได้เอิ่นว่าเมืองตาห่อหรือหอแต่ เมืองนี้อยู่ห่างจากเมืองหนองแสไปทางด้านเหนือประมาณ40ลี้ แล้วพระองค์ก็ได้เสด็จไปประทับที่เมืองตาหอในช่วงปีพ.ศ. 1283 หรือคริสตศักราช740 ขุนบรมราชาธิราชมีพระโอรสที่ประสูติจากพระนางยมพาลาเอกอัครมเหสีแล้วก็พระนางเอ็ดแข้งเทวีฝ่ายซ้ายที่มีชื่อปรากฏอยู่จำนวน7พระองค์ ในหนังสือล้านช้างกล่าวไว้ว่าพระราชโอรสของขุนบรม เมื่อโตขึ้นมาก็ได้ไปครองเมืองต่างๆคือขุนล่อไปครองเมืองล้านช้าง ท้าวผาล้านไปครองเมืองตาหอหรือหอแต่ ท้าวจูสงไปครองเมืองจุลนีคือเมืองแก้ว ท้าวคำผงไปครองเมืองโยนกคือล้านนาท้าวอินลงมาครองเมืองล้านเพียคืออยุธยา ท้าวกลมมาครองเมืองล่าคำมวลท้าวเจียงมาครองเมืองปะกันหรือว่าเชียงขวง ถึงปีพ.ศ. 1286 หรือคริสตศักราช743 ขุนบรมราชาธิราชได้แต่งตั้งราชทูตไปเจริญราชไมตรีกับพระเจ้าแผ่นดินจีน นามว่าพระเจ้าเฮียนจงอิดฮ่องเต้ แล้วจังเสด็จกลับมาเสวยราชสมบัติอยู่นครหนองแส จนถึงปีพ.ศ. 1292 ช่วงคริสตศักราช749 ก็ได้เสด็จสวรรคตลงร่วมพระชนมายุได้53 ปี ในพงศาวดารจีนซื่อยี่จับสี่ซื่อกล่าวไว้ว่าเมื่อพระเจ้าพิลอโกหรือว่าขุนบรมราชาธิราชเสด็จสวรรคตแล้ว พระโอรสนามว่าโกล่อผงหรือขุนล่อ ซึ่งเวลานั้นประทับปกครองเมืองแถนอยู่ ก็ได้เสด็จกลับนครหนองแสขึ้นครองราชสมบัติอาณาจักรหนองแส หรือน่านเจ้าแท่นพระราชบิดา และก็ได้มีการแต่งทูตไปเจริญราชไมตรีกับพระเจ้าแผ่นดินจีนดังเดิม ต่อมาเมื่อพระองค์ไปประพาส ทางเขตแดนจีนเมืองหุ่นหนำ ข้าราชการจีนผู้รักษาเมือง บ่ให้การ ทำความเคารพพระองค์จึงมีความขัดเคืองในพระทัยเป็นอันมาก จึงได้ยกกองทัพไปตีเอาเขตแดนจีนได้หัวเมืองต่างๆในแขวงหุ่นหนำถึง32หัวเมืองนำกันแล้วพระองค์ก็ทรงประทับอยู่ที่เมืองหุ่นหนำถึงปีพ.ศ. 1294 หรือในช่วงคริสตศักราช751พระเจ้าแผ่นดินจีนเมื่อหูข่าวทราบข่าว จึงได้ยกทัพหลวงมาตีเอาเมืองหุ่นหนำขึ้น พระเจ้าโกะล่อผงหรือขุนล่อได้แต่งทูตไปหาแม่ทัพจีน เพื่อขอเป็นมิตรไมตรีและก็สิส่งเมืองขึ้นให้หลายเมือง แต่แม่ทัพจีนบ่ยอมได้จับราชทูตไปขังไว้ และก็ได้ยกทัพเข้าตีเมืองหุ่นหนำ พระเจ้าโกะล่อผงหรือขุนล่อได้ตีทัพจีนจนแตกขึ้นไปหมด แล้วพระองค์กับพี่น้าเห็นว่าพวกจีนคือสิยกกองกำลังกองทัพลงมาลบอีกเป็นแน่แท้ จึงได้หันไปทำไมตรีไว้กับพระเจ้าแผ่นดินทิเบต พอถึงปีพ.ศ. 1297 หรือว่าในช่วงคริสตศักราช754พวกจีนได้ยกทัพมาตีเมืองหุ่นหนำอีกเทื่อหนึ่งขุนล่อได้สั่งกลศึกหลอกลวงทัพจีน แล้วก็ได้แต่งกองทัพมาสกัดด่านไว้ กองทหารจีนขาดเสบียงอาหารและก็ได้เกิดโรคอหิวาขึ้นในกองทัพ จึงได้พากันถอยล่นหนี ขุนล่อนำทหารตามตีข่าฟันทหารจีนตายลงเป็นจำนวนมาก ราชอาณาจักรหนองแสหรือว่าน่านเจ้า ได้รับความเจริญรุ่งเรืองและก็กว้างใหญ่ไพศาลมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าซินุโลและก็ได้มีกษัตริย์ปกครองสืบทอดต่อกันมาถึง13พระองค์ คิดเป็นเวลาก็นับได้กว่า255ปีครับ ต่อจากนั้นมาราชอาณาจักรหนองแสหรือว่าน่านเจ้าก็ได้มีราชวงศ์ที่มีเชื้อสายปะปนกับจีนปกครองบ้านเมืองและก็ได้มีขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปวัฒนธรรม ที่ได้หลอมรวมเข้านำกันมาจนถึงปีพ.ศ. 1797 หรือในช่วงคริสตศักราช 1244 พวกมองโกลคือพระเจ้าแผ่นดินจีนราชวงศ์หวนตี้ได้เข้าปกครองเมืองจีนทั้งหมดแล้วได้แผ่อำนาจและก็ขยายเขตลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ และก็เข้าตีราชอาณาจักรหนองแสหรือน่านเจ้าได้ดังนั้นราชอาณาจักรหนองแสหรือว่าน่านเจ้าจึงได้สิ้นอิสรภาพลงอีกตกเป็นประเทศราชของจีนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วกลุ่มชนชาติที่รักความสงบรักความเป็นอิสระจึงได้พากันอพยพลูกหลานลงมาทางใต้อีกเรื่อยๆชนชาติภูไทหรือว่าภูไทก็เป็นอีกกลุ่มชนชาติหนึ่งที่ได้อพยพตามลงมาในครั้งนั้นแล้วก็ได้ลงมาตั้งบ้านเฮือนกระจัดกระจายอยู่ในหลายเมือง ทุกเมืองก็ยังคงอนุรักษ์และก็สืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามไว้อย่างเหนียวแน่นซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะโต สำหรับพญาแถนหรือว่าขุนบรมราชาธิราชบรรพบุรุษของชนชาติภูไทมีกำเนิดความเป็นมาจังใดกะบ่มีหลักฐานยืนยันที่แน่ชัดแต่เท่าที่สืบค้นจากประวัติศาสตร์ลาวที่มีบันทึกไว้ก็บอกไว้ว่า ในช่วงปีพ.ศ. 1227 ขุนบรมราชาธิราช เป็นกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญของอาณาจักรหนองแสหรือว่าน่านเจ้า พระองค์เป็นผู้แรกที่สร้างเมืองแถนขึ้นที่ทงหน้าน้อยอ้อยหนู ชาวเมืองเอิ่นพระนามของเจ้าเมืองว่าพญาแถน พงศาวดารล้านช้างและกะพงศาวดารเมืองหลวงพระบาง กะยังมีบันทึกไว้อีกว่า ครั้งเมื่อสมัยโบราณ นานมาแล้ว แผ่นดินที่เฮาอยู่อาศัยนี่ คงเป็นดินเป็นหญ้ามีฟ้าเป็นแถน ผีและคน เที่ยวไปมาหากันบ่ขาด คนเฮาสร้างบ้านอยู่เมืองลุม กินปลาเฮ็ดนากินข้าว คนเมืองลุมนี่กินข้าวให้บอกให้หมาย กินแลงกินง่ายให้บอกแก้แถน ได้กินซีนให้ทรงขาได้กินปลาให้ทรงห้อยแก้แถน ต่อมาคนเฮาได้แบ่งกันออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่มีกำลังมีอำนาจมากกว่า ก็สิเป็นหัวหน้าหรือผู้นำและก็กลุ่มที่มีกำลังน้อยกว่า เป็นชาวบ้านธรรมดาคอยปฏิบัติตามคำสั่งของกลุ่มแรก มีเรื่องเล่าขานว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัยหรืออัคคีภัยหรือวาตภัย จากธรรมชาติเกิดขึ้น ชาวบ้านธรรมดาที่บ่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ กะเลยนึกว่าพญาแถน ได้โกรธแล้วบันดาลโทสะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเทื่อหนึ่งเมื่อเกิดอุทกภัยขึ้น ชาวบ้านได้หนีตายขึ้นไปอยู่ในที่สูงหรือเมืองบนพญาแถนก็รับไว้แต่พออยู่ไปโดนๆนานๆก็บ่สามารถที่สิอยู่ได้ พญาแถนจึงได้พาลงไปส่ง ให้อยู่ที่หม่องหนึ่งพร้อมกันนั่นก็ให้คุ้ยเขาลู่ไปนำ เพื่อให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินกันต่อไป บริเวณที่ไปอยู่นั่นเอิ้นว่าหน้าน้อยอ้อยหนู ต่อมา เมื่อมีผู้มีบุญเป็นศรีแก่บ้านแก่เมืองเกิดขึ้นคือขุนบรมราชาธิราชได้สร้างเมืองแถนขึ้น ที่ทุ่งนาน้อยอ้อยหนูจังได้ชักชวนและก็แนะนำชาวบ้าน ให้ฮู้จักวิธีการเฮ็ดไร่ไถนา ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผลไม้รากไม้หัวมันหัวกอยทั้งมวล อันควรกินควรเก็บ จังเกิดมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ผู้คนและก็บ้านเมืองก็ค่อยๆพัฒนามีความสุขความสะดวกสบายมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง แล้วก็เกิดมีคติวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีมีดนตรีศิลปะศาสนาความเชื่อถือในเรื่องวิญญาณ ผีปู่ผีย่าผีทวดตาทวด และก็มีการกราบไหว้บูชาตราบมาเท่าทุกมื้อนี้ การที่กล่าวถึงชนเผ่าผู้ไทยหรือว่าผู้ไทยขั้นสิบ่กล่าวฮอดอาณาจักรลาวเลยนั่นกะเบิ่งแล้วสิบ่ถูกต้องจักเท่าใดครับเนื่องเพราะว่าคนลาวก็ดีผู้ไทยก็ดีคนไทยคนญ้อคนพวนคนคาและก็คนจีนล้วนเป็นชนชาติที่เคยอาศัยสร้างหลักปักฐานบ้านเฮือนอยู่นำกันมาตั้งแต่ยุคก่อนในสมัยอดีต จนเฮ็ดให้มีการหล่อหลวมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเข้าด้วยกัน จนถึงขนาดมีการผสมผสานระหว่างเผ่าพันธุ์นำกัน ถ้าสิกล่าวโดยสรุปแล้วนั่นก็หมายถึงว่าคนเฮาในแถบถิ่นอินโดจีนนี่ล้วนแต่มีสายเลือดสายโลหิตหรือว่าเสื้อสายโคตรเหง้าสักการะบรรพบุรุษเดียวกันทั้งนั้น บ่ว่าสิเป็นชนชาติไทยชาวลาวผู้ไทยญ้อพวนจีนเวียดนามพม่าตลอดจนเผ่าต่างๆที่อยู่ในระแวกแถบถิ่นอินโดจีนร่วมไปฮอดเขมรพุ่นล่ะครับล้วนแต่เป็นลูกเป็นหลานที่สืบสายเชื้อพันธุ์นะครับมาตั้งแต่ยุคขุนบรมราชาธิราชด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเรื่องเล่าจากพงศาวดารที่ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องให้ได้สดับรับรู้ ถึงความเป็นไปเป็นมาของ ชาติเชื้อชาวภูไทยนะครับตลอดจนความเป็นมาของ คนไทยคนลาวนะครับที่มีความเกี่ยวข้องมาตั้งแต่พุ่นล่ะครับยุคการสร้างบ้านแปลงเมืองในอาณาจักรอ้ายลาวในยุคอดีตได้เว้าได้เล่าสู่พี่สู่น้องแล้วกะ สิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องราวเหตุบ้านการเมืองตั้งแต่ยุคอดีตสู่ยุคปัจจุบัน ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ